สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆไปไหว้พระวัดที่เป็นวัดเดียวในอยุธยาที่อยู่รอดจากการถูกทำลายเมื่อครั้งเสียกรุงเลยครับ และตอนนี้ผมก็อยู่ที่สถานีรถไฟดอนเมืองครับ
เดินทางไปกับขบวนรถเร็วขบวนที่ 135 รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์
ใช้เวลาเดินทางประมาณ 1 ชั่วโมงครับ
Is arriving at platform 6. Please stand clear of the platform edge.
ถึงสถานีรถไฟอยุธยาแล้วครับ ต้องบอกว่า รถไฟมาถึงก่อนเวลา ที่กำหนดไว้ 10 นาทีได้นะครับ 8:20 ไปกันต่อ เราก็นั่งเรือ นี่เลยครับ ข้ามไปฝั่งนู้นนะครับ เมื่อกี้เรามาจากตรงนู้นนะครับ นี่ นั่งเรือมา10 บาท ข้ามมาฝั่งเกาะแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเราจะไปวัดยังไงดี เดี๋ยวเรามาหาอะไรกินที่ตลาดก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวก็ ค่อยหาทางที่จะไป ไหว้พระกัน วัดหน้าพระเมรุราชิการามเป็นวัดเก่าแก่ครับ วัดนี้ อยู่รอดจากการถูกเผาถูกทำลายจากเมื่อครั้งเสียกรุงก็เพราะว่า ทางข้าศึกเนี่ยนะครับเขาได้ใช้วัดแห่งนี้เป็นที่ตั้งทัพ จึงไม่ถูกทำลายเหมือนที่อื่นๆ แล้วก็ทำให้สิ่งก่อสร้างต่างๆรวมถึงพระพุทธรูปที่อยู่ภายในวัดก็ยังคงสภาพเดิม จนถึงทุกวันนี้ พระพุทธนิมิตวิชิตมระโมรีศรีสันเพชรบรมไตรโลกนาถ เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยหล่อด้วยทองสำริดทรงเครื่องกษัตริย์ถือเป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองและคุ้มครองเมือง มงคลจักรวาลคือจุดที่อยู่บนเพดานเหนือองค์พระเชื่อกันว่าเป็นศูนย์รวมของความมงคลใครที่เข้ามาเยือนก็จะมีแต่ความสิริมงคลกลับไป เดี๋ยวเรามาร่วมทำบุญกันนะครับ
ครับผม
ทำบุญถวายพระห่ม ให้กับหลวงพ่อพุทธนิมิตกันนะครับ
ต้องทำยังไงบ้างครับ อ๋อครับผมขอบคุณครับ
และ เหนือประตูทางออกครับ จะมียันมหาจักรพรรดิเชื่อกันว่าผู้ใดที่เดินผ่านก็จะหมดเคราะห์เสริมดวงเสริมมงคลชีวิตให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ พระคันธรราชอายุกว่า 1,500 ปีครับ
มาครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะไป
ประดิษฐานอยู่ในวิหารน้อย
กราบพระ
พระคันธรราชเป็นพระพุทธรูปศิลาเขียว
กันครับ
ปางปฐมเทศนา
พระคันธรราช
ว่ากันว่า สร้างระหว่างปีพ.ศ. 1000 ถึง 1200 พระวิหารน้อยหรือพระวิหารพระคันธรราชสร้างขึ้นสมัยร.3 เพื่อประดิษฐานพระคันธรราช พระองค์นี้อัญเชิญมาจากนครปฐมครับทั้งโลกสร้างพระพุทธรูปที่สร้างจากหินศิลา ปรางห้อยพระบาทแบบนี้มี6องค์อยู่ในไทย5องค์ครับอินโด1องค์ ที่นี่ เป็นที่เดียวในโลกที่เป็นองค์สีเขียวนอกนั้นเป็นองค์สีขาวครับ และนี่ครับพระพุทธลีลาอายุกว่า 800 ปีครับ องค์ท้าวเวสสุวรรณที่แกะสลักจากไม้ครับ ที่นี่มีพระแม่ธรณีครับ มีหลวงปู่ดูนะครับ มีหลวงปู่ทวดนะครับ แล้วก็มีไม้ที่กลายเป็นหินครับ เชื่อกันว่าใครก็ตามที่ได้รูป3ครั้งและอธิษฐาน คำอธิษฐานขอพรนั้นก็จะเป็นจริงครับ
นี่ครับ
เดินด้านบนได้จ้า เดินด้านบนได้เลยนะคะ พี่มากราบขอพรหลวงพ่อก่อนจ้า
หลวงพ่อขาวครับ บุด้วยเงินทั้งองค์ ปางมารวิชัย อายุมากกว่า 500 ปีครับ
และนี่ครับ ผมเพิ่งสังเกต เป็นต้นโพนะครับ ที่หุ้มเจดีย์ เอาจริงๆผมเพิ่งเคยเห็น นะครับ นี่ครับเป็นเจดีย์ลายนะครับ เจดีย์ทรงระฆังสามองค์เรียงกันตามแนวแกนทิศเหนือทิศใต้ จากลักษณะรูปทรงของเจดีย์สันนิษฐานว่าเป็นเจดีย์ที่สร้างขึ้นสมัยอยุธยาตอนกลางถึงตอนปลาย เจดีย์องค์ด้านทิศใต้เป็นที่น่าสนใจมากกว่าองค์อื่นนะครับ เนื่องจากเป็นเจดีย์ที่มีต้นโพหุ้มอยู่ ลักษณะเดียวกับเศียรของพระพุทธรูปที่หุ้มอยู่บริเวณโคนต้นไม้ที่วัดมหาธาตุนะครับ นี่ครับ บังเอิญมากๆที่ผมมาเจอโชคดีจังเลย
หลวงพ่อทันใจครับ หลวงพ่อเชียงแสนครับ จริงๆแล้วมีคนแอบกระซิบมาบอกว่า หลวงพ่อเชียงแสนให้ขอเกี่ยวกับตัวเลขได้
พ้นจากอันตรายจากสิ่งที่มองเห็นตัว สิ่งที่มองเห็นตัวหมายถึงพวกศัตรูภัยพานและบุคคลที่ไม่ดีพวกนั้นก็ไม่สามารถทำอันตรายโยมทั้งสองคนนี้ ด้วยพระบารมีของพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณโปรดการุณคุ้มครองคุณโยมทั้งสองคนนี้ไปจนถึงชีวิตของคุณโยมทั้งสองคนนี้สู่วัยชราแก่เฒ่า แล้วก็ตลอดชีวิตของคุณโยมทั้งสองคนนี้ด้วยเถิดเจ้าค่ะ และด้วยอำนาจศักดิ์สิทธิ์ขององค์หลวงพ่อพระพุทธคันธราช พระพุทธคันธราชเกี่ยวกับการงานของพระองค์ทรงดลบันดาลให้คุณโยมทั้งสองคนนี้มีชีวิตที่เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานและมีชีวิตที่เจริญร่ำรวยในเรื่องเงินทองด้วยเถิดเจ้าค่ะ และด้วยอำนาจศักดิ์สิทธิ์ขององค์หลวงพ่อเชียงแสน ไม่ว่าคุณโยมทั้งสองคนนี้จะเดินทางไปทำธุระที่ใดก็แล้วแต่ในเวลาค่ำคืนยามราตรีกาลก็ขอให้รอดพ้นจากอันตรายจากสิ่งที่มองไม่เห็นตน สิ่งที่มองไม่เห็นตนหมายถึงภูตผีปีศาจและผีสางที่คอยล่องลอยไปตามกระแสลม พวกนั้นก็ไม่สามารถทำอันตรายโยมทั้งสองคนนี้ด้วยพระบารมีขององค์หลวงพ่อเชียงแสน ทรงโปรดปกป้องคุ้มครองคุณโยมทั้งสองคนนี้ไปตลอดทุกๆทิวาราตรีกาลด้วยเถิดเจ้าค่ะ และด้วยอำนาจศักดิ์สิทธิ์ขององค์หลวงพ่อเชียงแสนเช่นเดียวกัน ไม่ว่าคุณโยมทั้งสองคนนี้จะทำงานอยู่ที่ใดก็แล้วแต่ก็ขอให้พบแต่กัลยาณมิตรที่ดีกัลยาณมิตรที่ดีจะเป็นเพื่อนผู้ชายที่ทำงานอยู่ที่เดียวกัน ก็ขอให้พวกนั้นมีจิตใจที่ซื่อตรงทั้งต่อหน้าและลับหลัง มีจิตใจที่อยู่ในศีลในธรรมอย่างแท้จริง ถ้าเป็นเพื่อนผู้หญิงก็ขอให้พวกเธอเป็นกุลสตรีที่อยู่ในศีลในธรรมเช่นเดียวกัน ส่วนคนไม่ดีก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยดลจิตดลใจให้คุณโยมทั้งสองคนนี้มีสัมผัสทางจิตและทิพย์รู้เท่าทันคนและก็หลีกเลี่ยงพ้นจากคนไม่ดี ขอให้พบพาแต่คนดีมีศีลธรรม น้อมนำชีวิตของคุณโยมทั้งสองคนไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองและร่ำรวยมีแต่ความสุขกายสุขใจตลอดกาลและนานเทอญเดี๋ยวขอเวลาอีกนิดนึงนะคะ สาธุสาธุสาธุสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควิ สุตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนสีลิสานิจังวุธาปจายโนจาตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลัง เจริญสุขนะพรแดนประเสริฐของคุณโยมโชคดีนะ เดินทางไปไหนก็ขอให้กลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะจ๊ะ ไม่หนีผี แล้วเป็นยังไงก็ บอกท่านนะว่า ไหว้ แม่ พี่ พ่อแก่เลยเพราะแม่เคยบอกมีตอนหนุ่มมีแหวนแม่ฟังก็เลยมาเล่าเขาหา เขาบอกในซอยที่เราเห็นก็แม่
ตอนนี้เดี๋ยวเรามานั่งทานข้าวกันก่อนครับ แล้วก็จริงๆตั้งใจว่าจะไปทานก๋วยเตี๋ยวนะครับ ที่พี่ แก๊บไบค์บอกมาเลยวัดไปนิดนึงก็บอกว่าก๋วยเตี๋ยวอร่อยมาก แต่ว่าด้วยความที่ว่า เราต้องทานยาต่อเป็นยาเช้า นี่ครับ ข้าวหมูกระเทียม อันนี้เราทานในวัดเลยนะครับ เป็น คาเฟ่ในวัด โอ้ น่ารักมากๆ คาเฟ่ในวัด แล้วดูร้านน่ารักมากครับ โอ้โห ขออเมริกาโน่ไม่หวานครับ ชื่อว่ามานี่คาเฟ่ครับ นี่ เป็นคาเฟ่ในวัดนะครับ น่ารักมากๆ สำหรับคนที่มานะครับ ตอนนี้ให้รีบมานะครับ เพราะว่ามาเช้าๆนิดนึงนะครับ เพราะตอนนี้เวลาจะเที่ยงแล้วนะครับ รถเต็มเลยครับ รถแน่นมากๆ ที่จอดรถเต็มเอียดจริงๆ
ครั้งแรกที่ขอ
ตรงนี้คือ วัดที่เรามานะครับ วัดหน้าพระเมรุนะครับ แล้วก็ออกจากวัดมาปุ๊บ เราจะเข้าซอยนี้ครับ เราจะไปวัดกุดีทองกันนะครับ เดินไปประมาณ 500 เมตรครับ โอ้ สวยมากๆเลยครับ จริงๆกรุงศรีอยุธยาเนี่ยนะครับ เป็นเมืองสำหรับผมนะ ในมุมมองของผม เป็นเมืองแห่ง พุทธศาสนาซะส่วนใหญ่ แต่จริงๆแล้วที่เนี่ยมีทุกศาสนานะ แม่ค้าหลายท่านก็เป็นมุสลิมนะครับ ซึ่ง ก็อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข นะครับ นี่คือ วัดใหม่นะครับ ร้าง ผมจะหาชื่อพอดีเลย โอ้ นะครับ เดี๋ยวเราเดินไปที่ วัดกุฎีทองกันนะครับ ไปกราบนมัสการหลวงพ่อโต ระหว่างเดิน ผมจะมาเล่าให้ฟังเกร็ดเล็กๆนะครับ ของวัดกุฎีทองนะครับ วิหารหลวงพ่อโต หลวงพ่อโตเนี่ยจะหันหน้า ไปทางแม่น้ำนะครับ เดี๋ยวเราไปกราบไหว้กัน เขาบอกว่าสมัยโบราณเนี่ยนะครับ คนจะสัญจรทางน้ำ ใครที่มาที่วัดก็จะพายเรือมา แล้วก็มาขึ้นที่ท่าน้ำที่วัดนะครับ ก็จะมาเจอกับหลวงพ่อโตก่อนนะครับ โบราณสถานที่นี่ถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับ เราเจอแล้วครับ อ๋อ จริงๆถือว่าไม่ไกลเลยนะครับ จาก วัดหน้าพระเมรุนะครับ พอดีผมดูใน Google Map เขาบอกว่า 500 ประมาณ 500 กว่าเมตร 550 เมตรโดยประมาณ นี่จะไม่ถึงนะครับ นิดเดียวเอง ถึงแล้วครับ วัดกุฎีทองครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า โอ้ ที่นี่วัดนี้เงียบมากเลย
วันนี้น่าเสียดายมากๆเลยครับ อุโบสถปิดครับ เลยต้องหาวัดอื่นแทนครับ
ด้านข้างของวัดหน้าพระเมรุนะครับผมก็เดินมาถึงวัดใหม่คลองสะบัวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ไม่ทราบว่า จะขึ้นได้ไหมแต่คงขอไม่ขึ้นดีกว่านะครับ
วัดธรรมิกราช อยู่ไม่ไกลจากวัดหน้าพระเมรุครับ เดินมานิดเดียวเองครับ
อ้าว มีบ่อน้ำด้วยครับ เดี๋ยวเรามาอ่านกันนะครับ นี่เป็นบ่อน้ำโบราณนะครับบ่อน้ำ โบราณวัดธรรมิกราช ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ภายในอาณาเขตปัจจุบันของวัด สันฐานของบ่อน้ำมีปากบ่อทรงกลมนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลาง 13 เมตร บ่อกูด้วยอิฐขนาดใหญ่ เป็นบ่อน้ำโบราณที่ตอนนี้นะครับต้องบอกว่า ก็ยังสูบน้ำมาใช้อยู่นะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันครับ แต่วัดนี้น่าจะใหญ่มากๆพอสมควรเลยครับเพราะดูจากภายนอกแล้วนะ วัดธรรมิ การาชนะครับธรรมิการาช
ไหว้พระขอพรหลวงพ่อกันหยิบเอาจากดอกไม้ธูปเทียนตามกำลังศรัทธานั่นแหละโยม อธิษฐานแล้วก็ใส่ในตู้นะจุดธูปจุดเทียนหน้าวิหารนั่นแหละเสร็จแล้วเดี๋ยวจะได้มารับพรพรมน้ำมนต์พร้อมๆกัน
หลวงพ่อขาว ที่วัดธรรมิกราชครับ ขอนั่งสมาธิ สัก5 นาทีนะครับ ร้านไก่ทอดที่คน นั่งรอครับ อยู่ตรงข้าม วัดธรรมิกราชเลยนะครับ ธรรมิกราช กลับมาถึงสถานีรถไฟแล้วครับ เดี๋ยวเราไปดูรอบรถกันดีกว่า โอ้ yes มี โอ้โห ครับ ตอนนี้มาถึง ดอนเมืองแล้วนะครับสถานีรถไฟดอนเมืองนะครับ จุดตรงนี้นะครับเป็นสถานีรถไฟและสถานีรถไฟฟ้าด้วยนะครับผมถือว่าเขาทำค่อนข้างดีนะแต่การเดินเข้าหรือเดินออกเนี่ยค่อนข้างจะงงๆกับอาจจะเป็นที่ผมก็ได้ที่ไม่ค่อยได้เดินมาเนาะ นี่ครับ แล้ว อ๋อมีลิฟต์ด้วยนะครับมีลิฟต์นะครับ ถือว่าทำดีเลยนะครับ
นะครับ เมื่อกี้ผมเดินมาทางนี้นะครับ จะบอกว่า ถ้า เราเดินตรงไปทางนี้จะเข้าไปที่ airport เลยนะครับ หรือสนามบินนะครับ แต่ถ้าเรามาทางนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นทางออก ที่จะ นี่ครับทางออกไปรถ แท็กซี่หรือรถเมล์ได้นะครับ